อ้าวก็ให้รีโมทอะไรมาวะเนี่ย เฮ้ยพี่นี่มันฟอร์ด โอ้ตายแล้ว ดูดูพี่โก้ครับพี่รีโมท
ครับ เฮ้ย
เอ็ก เอ ผม
<laughs>
จับคู่กับฟอร์ดแต่เมื่อไหร่พี่โอ้โถเอ้ย
นี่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 
โหได้แต่เช้าเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้ของพี่นะอันนี้รีโมทของผม อันนี้รีโมทจักรยาน
ชิบหายแล้ว อ้าวอย่างนี้ผมต้องซื้อรีโมทเพิ่มเลยครับเรียบร้อย
<laughs>
เอ็ก เอ ไม่มีรีโมทโดนอีก สามพัน กว่าบาท
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันเขาไผ่ครับ
ยินดีครับเจอกันครับพี่โอ้ได้รีโมทแล้วกลับมาเราได้รีโมทแล้วฮะ เอาอ้าวถูกคัน
เฮ้ย มีเสียงด้วยอ่ะ
พี ซี เอ็กซ์ นี่หว่า พี ซี เอ็กซ์ ปะเนี่ยทำไมคันนี้ไม่ดังอ่ะ เอาคันโน้น ทำไมต้อง เอ็กซ์ เอ ดี วี เอออย่างนี้ดีกว่าก็ คันใหม่ก็ต้องซื้อครับ ดูดูแล้วกันครับว่าเทคโนโลยีบางทีเราก็ไม่ต้องพูดเยอะหลายๆคนน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำการบ้านมาดี ทำไมต้อง เอ็กซ์ เอ ดี วี อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ด้วยจากเจนที่เคยใช้มามันเป็นรถที่ เรา จะแต่งตัวสบายๆหรือแต่งตัวแบบชัดเจนมันก็ได้หมด แล้วก็การใช้งาน รถ เอ็กซ์ เอ ดี วี เนี่ยมัน ค่อนข้างครอบคลุม ค่อนข้างครอบคลุมคืออะไร มันเป็นรถซิตี้ใช้ในเมือง โดยรถใช้ในเมืองเนี่ยเราก็อยากได้รถที่มันมีที่เก็บสัมภาระอยู่แล้วมีที่เก็บของ แล้วการขึ้นลงรถมันก็ดูทะมัดทะแมงดีนะครับถ้าถามผมมันจะมีปัญหานิดเดียวก็แค่เรื่องการวางเท้าของรถซึ่งรถ เอ็กซ์ เอ ดี วี เนี่ย มันเป็นรถ scooter เนาะเราต้องเข้าใจนิดนึง ถ้าคนค่อนข้างไม่สูงเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงแต่อย่างที่บอกครับเราต้องปรับตัวเข้าหารถ โดยที่การเราไม่จำเป็นที่เท้าเราเนี่ยจะต้องเต็มฝ่าเท้าเวลาเราคล่อมรถตัวนี้อยู่ เราก็ใช้การสไลด์ก้นลงไปข้างใดข้างหนึ่งที่ถนัดแค่นั้นเองทุกอย่างก็จบละเวลาจอด ไฟแดงหรือว่าไปที่เราไม่คุ้นเคยเราก็สังเกตพื้นสภาพพื้นผิวจราจรนิดนึง มันก็จะอยู่ในเรื่องของการ ขับขี่ปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับว่าเราก็ต้องสังเกตสถานที่ที่เราจะจอดแค่นั้นเองไม่มีปัญหาสำหรับคนจะสูงหรือว่าจะค่อนข้างไม่สูงแค่นั้นเองในเรื่องการจอดก็สไลด์ก้นลงไปข้างใดข้างหนึ่งทุกอย่างก็จบละ สำหรับโมเดลรถตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำการบ้านมาดีเท่าไหร่อย่างที่บอกครับ ว่าซื้อเพราะว่ามันเป็นรถที่ขับขี่สบาย ตอบโจทย์เรื่องความ ความสบายในชีวิตของผมเลยเลยนี่แหละเรื่องไม่ว่าจะเป็นเบาะเบอร์อะไรเปิดน้ำมันโอ้โหเป็นไงไฮโซกว่าเดิม มีระบบไฟฟ้าเข้ามา แล้วก็เปิดเบาะนี่เป็นไง
พี่ปอไม่ใส่แม่แดงหรอครับ
เสียอย่างเดียวกดปังนี่เบาะน่าจะดีดขึ้นมาเลยนะครับพูดถึงนะ
แม่แดง
ก็ ด้วย พื้นผิวพื้นวัสดุอุปกรณ์นู่นนี่นั่นความจุของกล่องผมว่ามันก็ น่าจะตอบโจทย์เรื่อง ความกว้างที่เขาบอกว่าใส่หมวกน็อกได้เต็มใบ เดี๋ยวเรามาลองกัน ทีหลัง
นี่ไงหมวกเขามี
แน่แน่
ลองลองเอามาใส่
ลอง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  แมวเหมียว อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าหมวกเต็มใบใส่ได้ไหม ผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงแต่ที่รู้ๆตอนนี้คือ ผมติดบลูทูธ โอ้แมวยัดกล่องจะโดนจับไหมเนี่ย
คือจริงๆมันก็ใส่ได้แหละแต่ว่ามันติดบลูทูธแค่นั้นแหละอ่าเนี่ยมันมันติดบลูทูธเนาะ
มัน อ่ามันติดบลูทูธแหละ อ่า มันติดบลูทูธครับผม กลัวเป็นรอยด้วยครับกลัวหมวกเป็นรอยครับประเด็น มันใส่ได้แหละ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ดูจากการเทของมันละ
อือฮึ
โอ้นี่ยอมเลยแมวยัดกล่องเลยเนี่ยอย่างว่ามันติดบลูทูธ
ก็คือของเดิมมันจะเหลือด้านบนหน่อยนึงเนาะ
ใช่ติดมันจะติด
อืม มันจะแบบคับๆหน่อย
อันนี้ค่าค่าไม่ครับ
อืม อ่าอยากให้พี่ปานพูดถึงเรื่องของรูปลักษณ์รูปทรงหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาว่ามันเพรียวขึ้น แต่ก็อย่างว่าครับรถยังไม่ได้ออกไปขี่เลยครับ มันเขาบอกว่าเบาะมัน เบาะมันเอ่อช่วงเบาะมัน มันเหลามาให้ มันเลี้ยวขึ้น
ตัวเบาะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้นะ มันเลี้ยวมันเลี้ยวกลับเข้าไปมันไม่กว้างเหมือนตัวเก่า เพราะว่าเขาทำช่วงฐานเบาะ ช่วงฐานเบาะช่วงนี้
อ๋อเขาทำช่วงนี้ใหม่เนาะ
อ่าเขาเหลาช่วงนี้ใหม่ เหลาช่วงนี้ให้ง่ายเวลาเอาขาลง
เขาใช้อะไรเหรอครับกบปะ
ดินสอ
อืมจบแล้ว
ดินสอโดนเหลา ก็คือทำช่วงนี้ใหม่ครับมันก็เลยทำให้การเอาขาลงสไลด์ขาลงอะไรพวกนี้มัน ง่ายขึ้น
อ่าแล้วไฟหน้าอ่าอ่านี่ก่อนอันนี้นี่ของเล่นใหม่อะไรครับเนี่ย
นี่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  ไกปืน
อืม
อ๋อไม่ใช่เบรกมือ นี่นะครับเบรกมือครับผม ไฮโซจริงๆนะเบรกมือเนี่ย มันดูแบบกลมกลืนดีอะไม่ต้องมางัดด้านข้าง นะเบรกมืออาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ในการดึง นั่นแน่จะไปไหนล่ะ
อ่าปิดยังไงคุณปิดยังไง
ปิดยังไงวะรถเนี่ยอ๋อปิดอย่างนี้
อ่า
ตื่นเต้นครับ รถใหม่ไม่เคยใช้ นี่นี่นี่เลยครับที่ภูมิใจนำเสนอครับผม เราไม่ต้องห้อยคอกันอีกต่อไป สำหรับการเก็บกุญแจนะครับ เรามีที่เก็บละ
อ่าเขาบอกว่า maximum load อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า
เจ็ดกิโล ไม่ใช่ท้าย
อ่าก็มาที่แบบประกับข้างดีกว่า
ประกับข้าง
ดีไซน์ใหม่
นี่มันแอฟริกาหรือเปล่า
เนาะขาดขาด cruise control เนาะ
นั่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปถอดแอฟริกาที่ร้านผู้จัดการก็ไม่ค่อยใช้เดี๋ยวเราถอดมาลอง เอามาใส่
จริงๆดีดีไซน์เขาดีนะ ก็คือป้องกันปุ่มอ่าตัวหนังสือหาย
ป้องกันปุ่มตัวหนังสือหาย
ใช่ ก็คือตัวเก่ามันจะเป็นแบบสไลด์เนาะอ่ากดไปเรื่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆตัวหนังสือเริ่มหาย
ใช่ใช่เริ่มจาง
อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบปุ่มกดเลย
อืม
ก็ดีหน่อย
ใช่ดีดีมากเฮ้ยของใหม่ต้องดีสิดีที่สุด
เนี่ย อ่า
นี่นี่นี่ดีกว่ารีโมทรีโมทบ้าน
มามาตรงไหนอีกอ่ารีโมทจอยสติ๊ก กดจุดอะไรครับกดจุด
เอ่อบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวาไม่ใช่คอนท่า เอ๊ะผมเขาเรียกอะไรนะ low low technology ผมนี่มีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีมากเลยบางที
ผมว่าผมว่าจริงๆแล้วของเด็ดเขาอะหลายคนชอบปิดลืมปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม
ใช่
นี่เลยตัวนี้ตัวนี้ไฟเลี้ยวเขาอะไฟเลี้ยวเขาจะเป็นไฟเลี้ยวปิดเองเนาะ
เฮ้ยจริงดิ
จริง
โอ้โหสุดยอดเลยขนาดนี้
เป็นไฟเลี้ยวปิดเอง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มันจะไฮโซไปแล้วเนี่ยไฟเลี้ยวปิดเอง
ใช่ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวตัวนี้จะปิดเองอ่ะ
มึงขี่เองได้ไหมรถเนี่ย
ก็มาพูดถึงในส่วนของหน้าจอก่อนก่อนที่จะไปข้างหน้า
อ่าเชิญ
อ่า
เฮ้ยไปข้างหน้าก่อนเดี๋ยวโทนจะได้คุยเรื่องหน้าจอ
อ่ะ ได้ได้ได้
ผมจะหนีไปกินน้ำเนี่ยเรื่องมากด้วยนี่ครับดีไซน์ดีไซน์เขาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะครับผมฟ้าอ่ะไงครับ
ว้าว
Day Night Running อยากได้แบบสีรุ้งๆมีไหม
มี นะ
สีรุ้ง
เอามาเดี๋ยวผมทำให้ปากกาเมจิก
โอ้โหงั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับดีไซน์ของเขาโฉบเฉี่ยวไฉไล
สวย แบบเรียวขึ้น
นี่เป็นการ request ของบรรดาพี่น้อง เอ็กซ์ เอ ดี วี ทั้งหลายเขาจัด Daylight มาให้นะครับ Daylight เรามาแล้ว
ส่วนตัวกระจกปรับเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมครับ
ก็คือดึงแล้วก็ปลด
ใช่
อ่าแล้วก็ล็อก
สวยงามแต่เขาดีไซน์ตรงกลางมาให้ใหม่นะ
เหมือนเดิม อ่าแต่แต่ดีไซน์ตัวตัวตัวจับใหม่เนาะ
เดี๋ยวไม่รู้เขาจะได้ไม่ต้องถามว่านี่มันร้อยห้าสิบหรือเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ๋อสรุปแล้ว
ก็ยังถามเหมือนเดิม
พี่พี่คันนี้กี่บาท
แสนกว่าบาท
อืม
จมูก
จมูกดูสันเป็นคม
นี่เพลงใช่ไหม
อืมจมูกไม่จมูกไม่เห็นอ่าจมูก
This note โดนโนตเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามันเป็นกระบอกโช้คแกนดำนะน่าจะมาเจนสองแน่นอนเลย
คิดว่า
มันจะดุกว่านี้แต่มันก็จะดุไปนะ
อือฮึโดยรวมแล้วก็คือตรงนี้นี่แหละขัดใจสายฝุ่นใช่ไหมคุณคิดว่าคุณขัดใจสายฝุ่นไหมเพราะมันเป็นดำเงา
แต่ถามว่า
part เดิมเป็นดำด้าน
ดำด้านแต่เอาจริงๆดำเงามันก็รักษาง่ายนะพูดถึงอะถ้าไม่ลุย
แต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าส่วนของภาคเท้าตัวเนี้ย
อืม
คิดไหมคิดเหมือนผมไหมว่ามันสั้นลงมันมันแคบลงไม่ใช่สั้นลงหรอกอ่ามัน
เหมือนสั้นเลย
มันแคบลง
อ่าเพื่อที่จะลดความกว้าง
อ่าลดความเป็นเรือ
เหมือนกับ ใช่
ให้เป็นเจ็ตสกี
ถูกเหมือนกับเหมือนกันมันลดความกว้างของเวลาเรายืนมันพยายามที่จะปรับช่วงนี้
อ่ารูปไหลแต่เจ้า
ไม่ใช่พยายามปรับช่วงนี้ให้มันแคบลงไป
อ่า
เพื่อที่ขาเราจะได้ไม่ต้องกว้างออกเยอะ
อ่าฮะก็มี ram air ตรงนี้ให้เนาะ
ใช่ระบายความร้อนระบายความร้อน
มีไว้เพื่อ อ๋อนึกว่ามีไว้หล่อ
รับความเย็น อ่าเรียบร้อยดิ
ๆอ่ะมาการ์ดแฮนด์การ์ดแฮนด์เหมือนตัวเดิมไหมครับ
ไม่เหมือนครับ
ตัวนี้ดูโฉบเฉี่ยวกว่า
โฉบเฉี่ยวไฉไล
อ่าฮะ
คาดว่าต้องเสียตังค์อีกเบาๆ
ประมาณ
ซื้อกับเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไร cover ของ Africa Twin ครับเป็นพลาสติก
เนอะ
เอ บี เอส มาใส่ได้
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คิดว่านะ เดี๋ยวต้องลองก่อนต้องเสียตังค์ก่อน
อืม
สำหรับสายสปอร์ตคาร์บอนไหมเล่า
ทีนี้ทีนี้มาดู ปุ่มเยอะแยะนี่ไปหมดอ่าก็คือในส่วนของเราจะเข้าไป setting ก็คือเราไม่อยากไม่ชอบหน้าจอนี้เนาะเราอยาก setting ใหม่
ชอบหน้าจอนี้ก็เปลี่ยนใหม่
เราจะต้อง อ่าเราก็ต้องกด ทางขวาค้างไว้ จนกว่าจะขึ้นหน้า setting หาว่า setting มีอะไรบ้างอ่าทีนี้ในส่วนของ riding mode เนี่ยเราสามารถตั้งค่าสามารถเข้าไปเซตค่าได้ อ่า user mode ก็คือตั้งตั้ง เอ บี เอส อะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่า วิธีจะออกไปก็คือกดด้านซ้ายแช่ไว้ Shift point หลายคนถามว่าคืออะไร พูดง่ายๆ มันก็คือ อ่า shift light แหละ แต่ว่ามันไม่มี shift light มันก็จะแสดงผลบน แอล ซี ดี นั่นแหละ อ่า เซตได้ครับว่าจะเปิดหรือไม่เปิด หรือว่าจะตั้งรอบที่เท่าไหร่ อ่า ออกมา นี่ ปิดไฟเลี้ยวเอง ปิดไฟเลี้ยวเอง Trip A Auto Reset จะ reset ทุกครั้งเมื่อเราเติมน้ำมันใหม่ อ่า Econ Mode คิดว่าน่าจะเป็นโหมดประหยัดน้ำมัน นะฮะ ส่วน หลายคนน่าจะว้าวตรงนี้ ไปที่ Display ครับ Display Type อ่า ไม่ชอบอย่างนี้ใช่ไหม เปลี่ยนได้ มีทั้งหมด สี่ แบบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า มี สี่ แบบ สมมุติเราชอบใจแบบนี้ เราก็ ไม่ต้อง select เรากดออกไปเลย Brightness ตอนนี้ Brightness เป็น auto ครับ ปรับได้ แปด ระดับ อันนี้คือสว่างที่สุดละ สว่างที่สุด สว่างจริง สว่างจนกล้อง เบลอไปเลย อ่า สามารถตั้ง auto ได้ครับ ตัว background ก็จะมีให้เลือกไว้ ไว้เป็นยังไง ผมว่าหลายคนต่างชาติก็ยังไม่ได้รีวิวนะ ไว้เป็นอย่างนี้นะ อ่า ถ้าเป็นตัวของ อ่า black black ก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะให้ดูไล่เป็นสีๆไปเลย
เดี๋ยวนี้
Metallic อ่า Metallic จะเป็นอย่างนี้ ตัว auto ส่วน auto เนี่ยผมยังไม่ได้อ่านคู่มือเหมือนกัน ยังไม่ได้ทำการบ้านเหมือนกันว่าคำว่า auto เนี่ยคือมันเปลี่ยนไปตามอะไร
อ้าวคุณเมย์หายกินข้าว
อ่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ส่วน ส่วนตัว อาจจะมีส่วนของ favorite information นะครับ ก็คือเราสามารถตั้ง info ด้านล่างได้ โดยที่อ่าเราเราจะมาไล่ไล่นี่ให้ดูเลยแล้วกัน ทุกช่องน่าจะเหมือนกันหมด แต่ว่าเปลี่ยนแค่ว่าเราจะ select อะไรขึ้นมาอยู่ในลำดับไหนนะ อ่า ตั้งเดทตั้งวัดค่าแบตเตอรี่ ตั้ง อ่าองศาการ การการการโค้งอ่า ตั้งรอบเครื่อง P-lap อ่าแล้วก็ตั้งอ่า average speed นะครับ ตัวนี้ อ่าก็คือค่าคอร์สของน้ำมัน แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ มีหลายตัวมาก นะฮะ total blank ก็คือไม่มีอะไร อ่า reset shift water temp อ่า average speed อ่า โลโก้ ตั้งโลโก้รถได้ user letter ก็คือตั้งชื่อ ชื่อของ ชื่อของอ่าตัวรถนะครับ อ่า สมมติเรียกอันนี้เนาะ อ่า user letter อยู่นี่ ตั้งชื่อชื่ออะไร อยากให้รถชื่ออะไร อ่า ถามว่าทีนี้ ตอนนี้จริงๆแล้วเรายังไม่ได้อยาก เรายังไม่ได้อยาก อ่า เรายังไม่ได้รีวิวลึกเท่าไหร่ จริงๆก็ผมมองว่า ผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือมันยังขาดในฟังก์ชันของ Road Sync อยู่ Road Sync ก็คือการต่อโทรศัพท์เข้าไป อ่า ให้ให้ตัวจอยสติ๊กด้านข้างเนี่ย อ่า ควบคุมได้ ควบคุมจากโทรศัพท์ได้ อ่า มีภาษาให้เลือก ส่วน ส่วน ส่วนการ maintenance เนี่ย สมมุติถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกียร์ค้างหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้ามาเซตที่นี่ได้เลย อ่า มีรอบถ่ายการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างงี้ให้นะคะ ส่วนนี้ผมว่าเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันดีกว่า อ่า โอเค รถยังใหม่อยู่นะครับ วิ่ง วิ่งศูนย์โล ศูนย์โลแน่นอน โอเคครับ ก็พัทยาออกวันนี้สองคัน ก็คือคันสีเทา อ่า กับคันสีแดงสองคันจากร้าน JP Rider ผู้ชมหน่อยครับ
ก็ เอ่อพูดอะไรดีวะ ก็ ติดตาม ติดตามตอนต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิว
อย่าลืมกดไลค์
ถอดแล้ว
กด subscribe
สับตะไคร้ทำต้มยำเหรอ เดี๋ยวไปติดตามเราในคลิปการขับขี่แบบปกติ
แล้วมีคลิปขับขี่แบบคนบ้าไหมฮะ
ก็ทุกทีขี่ก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับ ก็ต้อง
อ๋อ
ดูเอาครับว่าขี่แบบไหน
อ่าแล้วหลายๆคนก็จะถามว่าผู้จัดการเราหายไปไหน
อ๋อ ช่วงนี้กักตัวครับ
อ๋อทำไมต้องกักตัวครับ
รถชาร์จแบตไม่ได้ ขี่รถไฟฟ้าอยู่ไม่มีแบต
<laughs>
ไม่ได้กลับมาช่วงนี้เฝ้าตู้แบตเตอรี่อยู่
อ๋อ
เหมือนเหมือนจองของซื้อของในห้างรองเท้าวางเรียงไว้แต่นี่จองตู้แบตเตอรี่
อ่าฮะ อ๋อจองตู้แบตเตอรี่
ถูกต้อง สายไฟฟ้าต้องทำใจนิดนึงครับ
อ๋อ
ขี่รถทามิยาอยู่ เออ เออ รถทามิยา
<laughs> รถทามิยารถทามิยา
ต้องเรียกรถทามิยา
โอเค
ก็ เอ่อติดตามในหลายๆตอนต่อจากนี้นะครับ แต่ต้องให้ผู้จัดการผมกลับมาก่อนตอนนี้ กักตัวเฝ้าตู้แบตเตอรี่นะครับ
โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ